อ่า เมื่อกี้โทษทีนะครับ เมื่อกี้ก็ผมไปส่งแม่มา
ไปทำธุระมามากกว่ามั้ง
อ่าฮะ เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
โอเค ก็หลัง <laughs> ก็เนื่องจากผมเดิน moonwalk รอบเมืองอาบน้ำแปรงฟันคอยคุณโฟกอยู่นะ <laughs> เยี่ยมครับส่งเอดาวอลขึ้นสวรรค์ เฮ้ย
เฮ้ย
ระวัง เฮ้ยปั๊บ
เออ
ตู
เอดาวอ
อืมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้แหวเอาเลยครับพี่น้องโอ้เซ็กซี่ด้วยโอ้โหรูปไรลมเล้าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคีย์บอร์ดจะไปเองว่ะพี่โฟกพี่โฟก
ฮะ
พี่โฟกคีย์บอร์ดรู้สึกเหมือนจะไปเองว่ะ
เอิ่ม
อ๋อไม่ไม่ไม่ละไม่ละโอ้โห
You should put her down.
โอ้โห โอ้โห
If you have any sympathy for her.
หง
มาอย่างอย่างรอมี กิน herb อยู่เว้ย
This is a nightmare. It can't be real.
เอิ่มกระสุนหมดอีก
อ้ายโอ้โห
ตายยากตายเย็น
อืมโอ้อันมันชอบ dubstep ไงพี่พี่โฟก
อ๋อ
จัดการไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการซอมบี้ให้พี่จัดการจัดการไปแล้วกัน
ซอมบี้ตรงไหน
โอ้โหบีบอยจริงอัวตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ้ยเอ้ย เลพี่ก็ไม่มีแล้วด้วย
อะไรวะ
เพิ่มพี่ก็ไม่มีแล้ว
เฮ้ยรีเลือดตัวเองได้นี่
บิ๊กบอกว่ามีของดีทำไมไม่เอามาใช้
ใครนะ
มีระเบิดทำไมไม่เอามาใช้
ใครวะ
พี่หลบบิ๊กจะปาระเบิดแล้ว บิ๊กถอยสิ
รู้แล้วโอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ตาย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 เยี่ยมเอาเลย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 เออ
ไม่ กระสุนหมด
เออเงียนแล้วพี่โฟกเอ้ยพี่โฟก
นะครับ
โฟกพี่โฟกครับ
ว่า
กันแล้ว
กระสุนกระสุน อยากจะพูดจริงๆตอนนี้กระสุนผมหมดจริงๆนะเลย
ผมไม่ตายเลย นี่นะ
ขอเก็บลูกกระสุนก่อนแป๊บหนึ่งได้ยินเสียงผมชัดไหมฮะ
ชัดครับชัดครับ
โอเคฮะถ้าชัดก็โอเคครับ ตอนนี้ลูกกระสุนผมหมด
The more things change, the more they stay the same.
โอเค เออก็โดดเร็วๆครับ
ครับกำลัง กำลังเอื้อ
ซัดมันเลยครับซัดมันซัดมันเตะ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 เตะเผือกติดทั้งเผือกติดทั้งฟันติดมันติดเผือก
เอื้อ
เพื่อร้อนเลยครับ
แต่ช่วยไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงกันเลย ช่วยแบบไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงนะฮะ โอ้ เอื้อ
ตายอีกแล้วครับท่านผู้ชมจะเฟลไหมติดตามใน
เอื้อเฟลเอื้อ
อยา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 
ไม่มีเลือด อะไรวะดิ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะเต็มหลอดแล้วเร็วเร็ว
เอื้อ ลีออนพยายามเข้าโอ้ย
เร็วพี่เร็วรีบรีบรีบเร็ว
แป๊บนึงกำลังรักษาเฮิร์บ
โอ้โห มาเพนอะไรอ้วกกูเนี่ยเยี่ยม
เอื้อ ลีออนวิ่งฮะลีออนรอบนี้ลีออนไม่ลีออนไม่ยุ่งฮะ
เรื่องนี้ลีออนจะไม่ยุ่งครับ
เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งฮะ ว้าว
รีบพิวตัวเองครับ
ฮิวไม่ได้ฮะเลือดหมด ถ้าเลือดผมมีผมก็ฮิวไปแล้วล่ะคุณ
โอ้โหตอนนี้กำลังสยิวมากเลย อืมเอาไอ้ตัวอะไรยิงวะ
โอ้โหเรื่องนี้ เฮ้ยเฮ้ยลีออนลีออน
เร็วๆครับเร็วๆครับเร็ว
เพิ่ม ขอเก็บซัมบี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ๆเดี๋ยวผมจัดการซอมบี้ให้ครับ
ครับผมฝากจัดการหน่อยฮะ
เออ เออ
เอิม
อะไรอ่ะ
เอิม บิ๊ก ทำอะไรลงไปฮะ
ฮะ
ทำอะไรลงไปฮะ
ยิงซอมบี้สิครับ ทำไมโดนไปโดนกระสุนโดนพี่เหรอ
อืม
อืมอ่ะ อะไร
เป็นฝุ่นเลยพี่
เรื่องนี้ดูจะไม่ยุ่ง
เรื่องนี้ริวริวจะขอบายหลังจากริวเก็บลูกกระสุนเรียบร้อยแล้ว ริว
ตอนนี้คุณริวโฮยูเคนรีบรีบรีบมาโดยไวครับ
ริวกำลังวิ่งฮะ ริวจะไม่ยุ่งบอกไปแล้ว
The more things change, the more they stay the same.
โอ้ ริวจะไม่ยุ่งริวไม่เกี่ยวเว้ย ริววิ่งอย่างเดียว
อะโดน
บ้างอุ้ยเกือบเกือบ ริวจะวิ่งอย่างเดียว โอ้ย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  ริววิ่งวิ่งวิ่งสู้ฟัด
เละอยู่
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย วิ่งริวเออเออริวโอ้ยริวริวริวเกือบไปแล้วริว
ริว ริวริวไหวไหม คุณริวเอาไหวไหมครับ
กำลังวิ่งฮะคุณริวตอนนี้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งฮะ เยเค
โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงขั้นสุดยอดทีเนี่ย
เฮ้ย ริววิ่งสู้ฟัดเก็บซอมบี้ก่อน